สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมต้องพุฒิพงศ์นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมา Inside สนามซ้อม บี จี พี ยู Training Center ครับซึ่งเป็นสนามซ้อมหลักของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับที่ตั้งอยู่ทางด้านหลังผมนี้นะครับผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูนะครับว่าข้างในนี้มี Facility สิ่งอำนวยความสะดวก สิ่งที่นักกีฬาของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะได้รับนั้นมีความมาตรฐานและมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูครับ เอาละครับผมตอนนี้นะครับผมเข้ามาอยู่ที่ บี จี พี ยู Training Center หนึ่ง แล้วนะครับ จริงๆต้องบอกก่อนว่า บี จี พี ยู เนี่ยมีสนามซ้อมทั้งหมดเนี่ยสามสนามซ้อมด้วยกันนะครับ ก็คือมี ที ซี หนึ่ง นั่นก็คือที่นี่นะครับ มี ที ซี สอง แล้วก็ ที ซี สาม นะครับ ก็คืออยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยครับที่เป็นสามสนามต่อกัน Training Center หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสนามหลักนะครับ เอาไว้ให้กับนักเตะของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยมาซ้อม แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะรวมกันอยู่ที่นี่เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปแวะที่อื่นนะครับ ศูนย์รวมครบจบในที่เดียวอยู่ที่นี่นะครับสำหรับสนามซ้อมของ The Rapid นะครับ แต่ส่วนที่ผมอยู่ณตรงนี้นะครับ ที่ผมเดินเข้ามาเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยอาจหลาย ๆ ท่านอาจจะมองว่าเป็น reception ปกตินะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยที่นี่เรียกว่าเป็น museum ขนาดย่อมนะครับของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับที่เอาสิ่งของนะครับที่เป็นของที่ระลึกนะครับเนี่ย อ่าครับที่เป็นของที่ระลึกนะครับที่ได้จาก ทีมพันธมิตร หรือว่าเป็นทีมต่างๆนะครับที่ บี จี พี ยู เนี่ยเคยไปแข่งขันด้วยนะครับ ก็จะเก็บเอาไว้ที่นี่ให้เหมือนกับเป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อมนะครับ นี่ครับมีหลายทีมด้วยกันนะครับ เป็นเซเรโซ โอซาก้านะครับวันนี้ ลายเซ็นทั้งทีมเลยนะครับนี่ครับ อันนี้คือฝั่งทางด้านขวาถ้าเราเดินเข้ามาแล้วแล้วหันหน้าเข้ามาทาง reception ส่วนตรงนี้ครับ นี่ฮะเป็นถ้วยแชมป์นะครับไทยลีก นี่ครับสองพัน ยี่สิบนะครับ สองพันสิบเก้านี่ก็เป็นแชมป์ลีกรอง นี่ฮะ แล้วก็จะมีเนี่ยฮะนี่ความพิเศษของ museum ตรงนี้ก็จะเป็น เสื้อนะครับ ของ บี จี นะครับตั้งแต่ยุคเริ่มต้นเลยนะครับเนี่ย ทุกปีเลยครับ สตั๊ด หนึ่งร้อยประตูนะครับหนึ่งร้อยประตูของ ชาตรีฉิมทะเลครับเนี่ย ตำนาน บี จี นะครับที่ยิงได้ถึงร้อยประตู นี่ครับก็เป็นสตั๊ดพร้อมลายเซ็นของชินจิคางาวะนะครับที่มาเปิดคลินิกแล้วก็รวมถึงเป็น brand ambassador ของยันมาด้วยนะครับ นี่ก็เป็นนักเตะในทีมพันธมิตรของ บี จี อย่างเซเรโซ โอซาก้าครับอ่ะตรงนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับเป็น museum ของ สนามซ้อมของ บี จี ปทุมนะครับเดี๋ยวผมจะพานะครับเข้าไปดู ห้องแต่งตัวของนักเตะกันเลยต้องบอกว่าที่นี่ครับมีครบจบในที่เดียวเลยครับสำหรับนักเตะ บี จี ปทุมสิ่งอำนวยความสะดวกนี่สุดยอดมากๆเดี๋ยวผมพาไปชมเลยครับ นี่คือ ห้องแต่งตัว นักเตะ บี จี ปทุมนะครับ ล็อกเกอร์ทั้งหมดครับ จะมีเลข เบอร์บอกไว้นะครับก็สำหรับนักกีฬานะครับนี่ทางด้านฝั่งนี้จะเป็นของผู้รักษาประตูโดยเฉพาะนะครับ นี่พี่เอ๋พี่สารดอกไม้แก้วนะครับพี่ต้นกิติพงศ์ภูแถวเชือกนะครับ ก็จะนั่งอยู่ฝั่งนี้ไม่ได้เรียงตามเบอร์นะครับ แล้วแต่ว่าใครจะนั่งตรงไหนนะครับสำหรับห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เตรียมพร้อมก่อนที่จะลงไปฝึกซ้อมนะครับ ก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับแต่งตรงแต่งตัวตรงนี้นะครับอ่ะข้างในครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นครับนี่ฮะ นี่เป็นห้องนวดครับ เป็นห้องนวดของ นักเตะ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับรวมถึงฟิตเนสโค้ชเนี่ยที่จะมา นวดให้กับนักเตะก่อนซ้อมหลังซ้อมอะไรก็ว่ากันไปนะครับนี่คือเดินทะลุมาก็เจอเลยครับ ก็มีห้าเตียงด้วยกันนะครับใครพร้อมก็นัดแนะกับโค้ชฟิตเนสนะครับให้มา นวดกันก่อนซ้อมได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำครับนี่คือห้องน้ำของนักเตะ บี จี นะครับ เนี่ย ก็เป็น เรียกได้ว่าเป็นห้องแยกห้องเดี่ยวนะครับแล้วก็นี่ครับเป็นห้องอาบน้ำหลังซ้อมนะครับก็จะ อาบน้ำกันก่อนกลับบ้านนะครับ นี่ก็ปกติทั่วไปนะครับแต่สิ่งที่พิเศษนะครับสำหรับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับนั่นก็คือ นี่ครับ อ่างจากุชี่ครับ เอาไว้สำหรับให้นักกีฬาครับ Recovery ร่างกายนะครับ ซึ่งเขาใช้คำว่าเป็นวารีบำบัดนะครับ ก็คือการ Recovery โดยการใช้น้ำนั่นแหละนะครับ ก็มีอยู่สองสระครับ โอ้นี่ถือว่า เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกชั้นเลิศเลยนะครับ ก็จะเป็นสระอุ่น อ่า นี่สระอุ่นนะครับ สระอุ่นอยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะครับ นี่ก็จะมีบอกไว้ด้วยว่า อ่า ให้ทำอะไรยังไงนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น น้ำอุ่นนะครับ แต่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งขวามือจะเป็นน้ำเย็นนะครับผม น้ำเย็นนะครับ ก็จะเอาไว้แช่หลังจากฝึกซ้อมหนักๆนะครับ หรือว่า ฝึกซ้อมตามปกติก็เอามานั่งคลายกล้ามเนื้อตรงนี้นะครับ ก็จะช่วยให้เลือดเนี่ยหดตัวนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดอาการบาดเจ็บได้ด้วยนะครับ ส่วนน้ำอุ่นครับ ก็จะช่วยในเรื่องของ ระบบไหลเวียนของเลือดนะครับ มาคลายกล้ามเนื้ออะไรกันตรงนี้ โอ้โห ถือว่านี่เป็น facility ที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับ คืออยู่ใน ห้องเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะครับ ห้องซาวน่าครับ นี่เอาไว้สำหรับใช้ซาวน่านะครับ อบร้อนครับ เพื่อให้กระแสเลือดเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้นนะครับ หลังจากการซ้อมก็มีอยู่สองห้องครับในนี้ แต่ส่วนตรงนี้ครับ นี่ก็เป็น ข้อมูลที่ผมได้รับมานะครับ บอกว่าอันนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ย จะเป็น อ่างนะครับ ที่เอาไว้ใช้ในเกมเยือน คือ บี จี เนี่ยก็จะเตรียมพร้อมอ่างแบบนี้นะครับ เอาไปใช้ในเกมเยือนก็คือเอาไปแช่น้ำเย็นนะครับ ให้นักเตะเนี่ยนั่งแช่กันในอ่างนี้นะครับ ซึ่งเนี่ยครับความพิเศษของอ่างนี้ก็คือ จะมีการปรับอุณหภูมินะครับ แล้วก็กระแสของน้ำเนี่ยให้มันวนได้ด้วยนะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ ทันสมัยมากๆนะครับ แล้วก็เตรียมพร้อมไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านหรือเกมเยือนนะครับ เนี่ยนี่ก็คือความพิเศษของห้องแต่งตัวของนักกีฬา บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็น ห้องเก็บสตั๊ดนะครับ โดยเฉพาะเลย อ่า นี่ฮะ ไม่รู้ของใครเป็นของใครเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็จะแขวนไว้ในห้องนี้นะครับ ก็เอาไว้สำหรับ นักกีฬานะครับ ที่ต้องการจะซ่อมรองเท้าหรือว่าต้องซักต้องขัดรองเท้านี่ก็จะมาให้คิทแมนนะครับ หรือว่าคนดูแลเสื้อผ้าชุดแข่งของนักกีฬาเนี่ย เอามาทำความสะอาดนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปนะครับ สิ่งที่น่าสนใจของ Training Center ของ บี จี พี ยู นะครับ ที ซี หนึ่ง เนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องของห้องแต่งตัวของนักกีฬานะครับ แต่ว่า สิ่งที่ผมได้รับรายงานมาก็จะมีเนี่ยฮะ อ่าอันนี้ห้อง nap room นะครับ ห้อง nap room จะเป็นห้องที่ เอาไว้สำหรับพักผ่อนของนักกีฬารวมถึงสตาฟโค้ชนะครับที่มาพักผ่อนก็คือ nap เนี่ยก็ตรงตัวอยู่แล้วคือการงีบ แต่ว่าก็จะปล่อยให้นักกีฬาเนี่ยนอนพักนะครับนอนงีบรวมถึงทำกิจกรรมต่างๆที่รู้สึกว่าผ่อนคลายนะครับหลังจากการซ้อมหรือว่าใครที่โดนนัดมาถ่ายงานแล้วก็ยังไม่อยากกลับบ้านนี่ก็สามารถมานั่งเล่นในห้องนี้ได้นะครับหลายๆคนเนี่ยถ้าเข้าไปแล้วก็จะเห็นเป็นเบาะนะครับเป็นเบาะเป็นโซฟาที่โอ้โหตัวละหลายหมื่นเลยนะครับเอามานั่งให้ผ่อนคลายนะครับนั่งเรียงๆกันนะครับส่วนนี้นะครับนี่ จะเป็นห้อง meeting room นะครับหรือว่าห้องประชุมนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นห้องที่ โค้ชแล้วก็นักเตะนะครับจะมาประชุมกันก่อน นะครับทั้งก่อนและหลังนะครับการซ้อม นะฮะรวมถึงการแข่งด้วยนะครับถ้าในวัน match day เนี่ยก็จะมารวมมาอยู่ตรงนี้นะฮะ คือต้องบอกว่า บี จี เนี่ยพยายามทำให้ครบจบในที่เดียวเลยก่อนที่จะไปแข่งขันเลยนะครับ ก็จะรวมมาอยู่ตรงนี้เป็นห้องประชุมนะครับคุยแผนคุยแท็กติกก่อนเกมว่าจะเล่นกันยังไงอะไรยังไงนะครับผมก็คือในห้อง Meeting Room นี้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นห้อง Dining Room นะครับหรือว่าห้องอาหารนั่นเองนะครับนี่เข้ามาก็เป็นอ่างล้างมือนะครับก็คือโอ้โหสำหรับโภชนาการก่อนเลยครับสะอาดไว้ก่อน นะ เป็นตู้เย็นนี่ครับบรรยากาศของ Dining Room สนามซ้อมของ บี จี พี ยู นะครับ ก็ให้สำหรับนักเตะรวมถึงสตาฟนะครับที่ทำงานอยู่เนี่ยได้มารับประทานอาหารกัน อาหารส่วนใหญ่นะก็จะเป็น ไลน์บุฟเฟ่นะครับ ซึ่งเมนูเนี่ยก็แล้วแต่นะครับ ก็จะให้ทางโค้ชฟิตเนส แล้วก็นักโภชนานะครับ คุยกับพ่อครัวโดยตรงเลยว่าวันนี้จะมีเมนูอะไรนะครับจะทำเมนูอะไรให้กับนักกีฬากินบ้างนะครับ Dining Room ของ บี จี ปทุมนะครับก็ขึ้นตรงกับ Rabbit Bar นะครับก็คือทำอาหารจากตรงนั้นเนี่ยมาเสิร์ฟตรงนี้เลยถัดมาที่ห้องนี้ครับเป็นห้อง Laundry Room ก็เป็นห้องซักผ้านะครับอันนี้ก็ตรงๆเลยห้องซักผ้าอันนี้ต้อง ต้องขออนุญาตเข้ามาถ่ายห้องซักผ้านิดนึงนะครับ ครับผม นี่ก็เป็นห้อง ซักผ้านะครับก็จะมีคิดแมนเนี่ยเป็นคนดูแลนะครับ ข้อมูลของผมที่ได้รับมาก็คือเนี่ยเครื่องซักผ้าเหล่านี้เครื่องอบผ้าเหล่านี้เนี่ยนะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากสนาม ของเซเรโซ โอซาก้านะครับที่ มีเครื่องอบผ้านะครับเครื่องปั่นผ้าแบบนี้เนี่ยโดยเฉพาะเลยคือเป็นเครื่องที่เราสามารถที่จะตั้งอุณหภูมิ โดยที่ไม่ทำให้เฟลกหรือว่า สิ่งที่สกรีนบนตัวเสื้อเนี่ยลอกออกนะฮะ แล้วก็จะมี ฉากกั้นนะครับเป็นกระจกข้างบนเพื่อที่ไม่ให้โดนแดดโดยตรงนะครับแต่ว่าจะ ส่ง แสงเนี่ยลงมาทางกระจกแทนนะครับเพื่อเป็นการ ป้องกันนะครับแล้วก็ให้ความเป็นส่วนตัวกับแนวเสื้อผ้าของนักกีฬาด้วยนะครับอืม อย่างที่เรียนไปครับว่าห้องซักผ้าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือจริงๆก็เหมือนห้องซักผ้าธรรมดาทั่วไปแต่พอมีเครื่องซักผ้าที่ เป็นแบบเฉพาะนะครับเอาไว้ซัก เสื้อผ้านักกีฬาโดยตรงนะครับเรื่องของความร้อนเรื่องของ เฟล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสโมสรเซเรโซ โอซาก้าเห็นเขาบอกว่าไปดูงานที่ญี่ปุ่นมานะเออนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เป็นเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยมาช่วยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นเสื้อบอลเราจะซักเครื่องไม่ได้ปั่นไม่ได้นะครับในเครื่องเดียวกันถ้ามันเป็นเครื่องซักผ้าทั่วไปนะครับผม อ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเดินเข้ามาทางขวามือนะครับ ของ สนามซ้อม บี จี พี ยู เนี่ย นี่ เป็นโปรแกรม ที่ บี จี จะต้อง เจอกับคู่แข่ง ในแต่ละฤดูกาลนะครับเป็นฟุตบอลเอเชียนะครับผมกระจกตรงนี้เนี่ยเป็นกระจกที่ ทำมาจากโรงงานของ บี จี เองนะครับ เป็นกระจกที่สามารถพิมพ์ลายได้เลยนะครับโอ้โห เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น ห้องฟิตเนสครับ นี่มีทุกอย่างเลยครับฟิตเนสมีทั้ง weight training นะครับ รวมถึง สิ่งของที่มีให้ cardio นะครับ เนี่ย ก็จะเป็นห้องของคุณหมอนะครับ มี สิ่งอำนวยความสะดวกก็คือเรียกได้ว่ามีเครื่องออกกำลังกายเนี่ยครบเลยนะครับรวมถึงก็มีคุณหมออยู่ในนี้ด้วยนะครับผม อ่าตรงนี้นะครับก็เป็นเตียงนะครับสำหรับเอาไว้ ตรวจนักกีฬานะครับในเบื้องต้นนะครับ โหนี่ถือว่าเป็นเครื่องในเกือบล้านนะครับได้ข่าวมาว่าเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับของ บี จี ปทุมยูไนเต็ด กับห้องฟิตเนสนะครับตอนนี้นะครับก็ออกมาอยู่ที่สนามซ้อม ที ซี หนึ่ง ของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ นี่บรรยากาศสนามซ้อมนะครับ ตามข้อมูลนะครับที่ได้รับมาเนี่ยก็จะเป็น หญ้านะครับ ชนิดพลัสพาลัมเหมือนกับสนาม บี จี พี ยู เลยนะครับ ซึ่งเป็น stadium หลัก ใช้หญ้าพันธุ์เดียวกันเลยชนิดเดียวกันเลยนะครับ มาตรฐานก็ตามหลักสากลเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจนะครับของสนามซ้อม บี จี พี ยู นะครับ ระบบการระบายน้ำเนี่ยเหมือนกันนะครับ แต่ระบบการรดน้ำเนี่ยจะแตกต่างจากสนามใหญ่นะครับ สนามซ้อมเนี่ยจะมีการใช้เทคโนโลยีที่เป็น pop-up นะครับ เป็นหัวสปริงเกอร์นะครับ เด้งขึ้นมาแล้วก็รดน้ำนะครับก่อนซ้อมนะครับทำให้สนามเนี่ยมีความชุ่มชื่นนะครับ ต่างจากสนาม บี จี Stadium ที่ต้องใช้เครื่องยิงน้ำอยู่นะครับผมเออตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ เอามาช่วยนะครับในสนามซ้อมนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น เหมือนเป็นแท่นนะครับให้กับ นักกีฬาเนี่ยประลองความแม่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตะบอลอัดนะครับ เหมือนเป็นกำแพงนะขึ้นมานะครับ ก็จะมีตัวเลข ตรงนี้เห็นว่าก็ไปได้แรงบันดาลใจมาจาก ทีมในญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ ที่สนามไซตามะนะครับนี่มีตัวเลข หนึ่งถึงแปด นะครับ ให้ ยิงบอลอัดใส่กำแพงนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายแล้วก็ relax ไปในตัวหลังจากการซ้อมด้วยนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดนะครับของการ inside สนามซ้อม main หลักของ บี จี พี ยู นะครับ ก็คือสนาม Training Center หนึ่ง นั่นเองนะครับ อย่างที่บอกไปครับว่า บี จี พี ยู มีสนามซ้อมทั้งหมด สาม สนามนะครับ ที่นี่เป็นที่หลักก็คือ ที ซี หนึ่ง นะครับ ส่วน ที ซี สอง ก็คือสนามนะครับที่อยู่ฝั่งซ้ายมือของผมนะครับ ซึ่งเป็น สนามที่เอาไว้รับรองนะครับ Soccer School นะครับของน้องๆเนี่ยมาจัดแข่งกันนะครับ มีฟุตบอลที่เป็นเกมกระชับมิตรของเด็กๆเนี่ยมาเตะกันที่นั่นนะครับ รวมถึงฝั่งนี้ครับ เป็นฝั่งที่หลายๆคนน่าจะคุ้นตาอยู่แล้วนั่นคือสนาม ที ซี สาม นะครับ Training Center สาม ก็คือสนามที่เอาไว้ ให้กับทีมอื่นๆนะครับมาใช้นะครับในการกระชับมิตรรวมถึงมา pre-season นะครับอย่างเซเรโซ โอซาก้าเอง รวมถึงทีมที่ บี จี พี ยู นั้นให้ความอนุเคราะห์อย่างทีมชาติไทยนะครับเอามาใช้ฝึกซ้อมกันก็จะอยู่ที่สนามด้านหลังนี้นะครับคือ ที ซี สาม นั่นเองครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้อง พุฒิพงศ์นะครับก็ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรแบบ Inside สโมสรไหนอีกติดตามกันให้ดีครับสวัสดีครับ